เท่งน้อย เอนจอยโชว์
Tom Tom where you go last night
I love เมืองไทย I like พัดพง
น้องนางคงทำให้ชอบลุ่มลง
เกิดพัดพง I love เมืองไทย
Tom Tom where you go last night
I love เมืองไทย I like พัดพง
น้องนางคงทำให้ชอบลุ่มลง
เปิดพัดพง I love เมืองไทย
Tom Tom where you go last night
I love เมืองไทย I like พัดพง
น้องนางคงทำให้ชอบลุ่มลง
เลิกพัดพง I love เมืองไทย
Tom Tom where you go last night
โอ้ ย
อะไรอ่ะ
คอแตกหมดแล้ว
อย่าว่าแต่คอแตกเลยป๋าไม่ใช่ไมค์ผมเสียแล้วหรือ
โอ้
อันนี้ไมค์รุ่นพงเทพเลยนะป๋า
ยังไงอะ
เป็นอะไรฮะ
เสียงแห้งหมด
โอ้โหจะกลัวเลยฮะมา Hit Station แล้ว
เป็น
ดื่มน้ำส้มปั่นจาก Hit Station
โอ้ยสองแก้วยังไม่หาย
น้ำมะนาวปั่นจาก Hit Station
สามแก้วยังไม่หายเลย
สามล้อปั่นจาก Hit Station
ให้พองมาแดกเลย โอ้โหสามล้อปั่นเขาไว้โดยสาร ไปกินสามล้อปั่นได้ไงโอ้โห
ก็พ่อผมขึ้นไปกินส้มตำไง
อ๋อกินบนสามล้อปั่น
แต่ ซุ้มเสียงใช้ได้เลยป่า
ได้ไหม
โอ้โหสุดยอดเลยผมชอบป่ามากเลยเนี่ยป่าผ่านมาเยอะนะ
โอ้โห ถูกต้อง
ป่าเทพตัวจริงต้องหัวล้านฮะ
อ้าว
จริงหรือเปล่าหัวล้านจริงไหม
หัวล้านแล้วมันเกี่ยวอะไรแล้วกับ
ลองดู โอ้โหเราลองให้กล้องซูมเสีย
โอ้โห
ซูมเข้ามาอีกนะฮะโอ้โหไม่ต้องซื้อกระจกเลยบ้านผมนะ
ทำไมอ่ะ
ใสแน่วเลยนะ
โอ้โห
เราเอาดีกว่า ไมโครกำลังจะมี concert 30 นี้ ร้องเพลงไมโครกันดีกว่า
เพลงวัยรุ่นวัยรุ่นก็
พี่หนุ่ยอัมพล
โอ้โหจัดไปอย่าให้เสีย
อ่ะอัมพลกันสักเพลงกันแล้วกัน
คนละครึ่ง
คนละครึ่งฮะ
เอ้า
ถ้าต้องได้ด้วยป๋า
ขอมือขวาหน่อยทางบ้าน
อ้าวแล้วเขาจะเอามือไปกินข้าวได้ยังไงอะ
อ้าวล่ะ
อย่าลืมนะครับมีงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ งานอีเวนต์ด้วยนะฮะ เอาหมดนะครับ ไมโครครับ อัมพลนะป๋า อัมพลลำเลยเนี่ย อัมพลลำปางโอ้ยมันคนละคณะ
โอ้
โอ้โห ร้องเลยร้องเลยป๋า
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน
ฮิฮิ ฮิ สกาด้วยป๋าฮิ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 
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน
โอ้โหน่าจ้างไปปีใหม่ป๋า
ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน
ปีหน้านะ backup เต้นได้นะฮะ ไม่ต้องใครกลัวใครจำได้ฮะ
รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี
พี่จะทำบุญแล้วก็ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า
โอ้อาจารย์ชายมา
ชาตินี้พี่จำลา ก่อนนะน้องจ๋าคนดี
เอาป๋าต่อเลยฮะ
ก่อนหน้าน้องจ้า น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีแม่คนดีก่อนที่พี่จะจากไกล
พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัว นุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อาวร
พี่บวชเป็นแพะ
พระที่
จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
เล่นทุกคณะเลยเนี่ย ตอนกลางคืนก็เล่นผับเพื่อชีวิตเนี่ย
ถ้าหากนงยาวใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร
<laughs>
ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงมังงอน
ร้องเพลงเสียดายไมค์มากเลยเนี่ย
ขอลางามงอนไม่อาวรณ์ไม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ
ป๋าเทพสกาฮะ แม่แสดงว่า กินไปหลายเป๊กฮะ อย่าบังไมเคิลผมนะ อุตส่าห์เดินทางมาไกล
ที่บวชเป็นพระ
บวชเป็น
จะมาบิณฑบาตระโบสถ์เจ้า ถ้าหากนงเยา
ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร
โอ้โห
ชาตินี้วันนี้
สักอัลบั้มไหมป๋า
บุญพี่ไม่ถึงมังอ่อน ขอลางามงอนไม่อาวรณ์ไม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ
เสียงปรบมือให้กับมือคีย์บอร์ดด้วยนะฮะ
โอ้โหขอบคุณ อ้าว
ถ้าเพลงนี้เขาไม่สยายผมอยู่ก็คงเล่นกันไม่ได้นะฮะ
ใช่ ถูกต้อง
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่มาออกรายการ BB คนกันเองครับรู้สึกยังไงครับ ซึ่ง <laughs> ไม่ใช่ความรู้สึกจากข้างในที่ออกทีวีครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงครับ เล่นมาทุกไฟนี่คุณไม่เอาค่าตัวใช่ไหมครับ เอาครับ โอ้ย
ชัดเจนเลย
อะไรกันนี่ป๋า
นั่นน่ะสิ
โอ้โหตะกี้นี่ซุ้มเสียงป๋าสุดยอดเลย
สุดยอดแห้งหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยนี่ไอเคยไปเล่นหนังเรื่องอะไรนะของพี่โน้ตเรื่องอะไรนะฮะ
ลูกตลกตกไม่ไกลต้น
หนังเรื่องนี้นะครับลูกตลกตกไม่ไกลต้น
ถูก
หนังเรื่องนี้ถ้าไม่ได้ป๋าเทพเอนจอยโชว์
โอ้โห
เขาก็เล่นกันได้ครับ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องจ้างเข้าไป
นึ กว่าจะยกยอซะหน่อยโอ้โห
ศิลปินมีเยอะไหมป๋าวันนี้
วันนี้ศิลปินเรามาเยอะเลย
ใครมั่งฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ ยอดรักสลักใจ แล้วก็สังทองสีใส
ป๋าครับ
ฮะ
ให้ป๋าตามไปอยู่กับเขาเลยครับ
ไม่อันนี้เขาไม่ได้มา
เขาไม่ได้มา ศิลปินที่มาวันนี้ครับท่าน
วันนี้ที่มารู้จัก
ผมหยิกหยิก รู้จักเสกโลโซไหม
เสกโลโซ
รู้จักไหม
โอ้โห รู้จัก
ขอเบอร์โทรหน่อยฮะ
รู้จักเขาเขาไม่รู้จักผม
ป่านนี้ยังไม่ขึ้นมาเลยไม่ใช่ดูของมือสองอยู่ข้างล่างนี่เลย
สงสัยไปเข้าห้องน้ำอยู่มั้ง
เสกโลโซจะขึ้นแบบธรรมดาไม่ได้ครับท่าน
ต้องหามขึ้นมาครับ
ยังไม่ตาย
อ้าว
เสกโลโซนี่อดีตเขาเป็นใครรู้ไหม
ใครครับ
เด็กคอนวอยครับอยู่กับพุ่มพวงดวงจันทร์มาก่อน
โอ้โห
อยู่ไม่นานพุ่มพวงก็เสียชีวิตครับท่าน
นาน
ย้ายมาอยู่กับยอดรักสลักใจ
เป็นยังไง
อยู่ไม่นานพี่แอลก็เสียชีวิตครับท่าน
โอ้โห
ย้ายมาอยู่กับไมเคิลแจ็คสัน ไมเคิลตัวจริงก็ตายแล้วครับท่าน
นานแต่ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่กับเท่งน้อยแล้วครับท่าน
ผมไม่รับครับท่าน
มาแล้วครับ
มาก็ไม่รับครับจ่ายเป็นงานพอนะครับ
แต่มันมาแล้วนะตอนนี้
พิธีกรเปิดตัวให้พี่เสกหน่อยป๋า
เป็นพิธีกร
เป็นพิธีกรเลยครับ
โอ้ได้เลย ครับท่าน ต่อไปนี้ท่าน เสกโลโซ พบกับท่านเดี๋ยว
อันนี้มันหม่ำโชว์ชัดๆเลยนะ
นึกแล้ว
ดูซีดีหม่ำโชว์มาใช่ไหม เอาแบบไหนป๋าเอาพอดี
เอาพอดีเลยไม่ต้อง
พอดีเลย
เอาพอดีเลย
ไมเคิลพอดีเลย
บ้านพักเสียงอีสาน
คนละคณะ
อ่ะ
คนละคณะกันนี่
อ๋อเอาอีกที
จริงๆเลยเชียว
890,000 นาทีต่อจากนี้เป็น
โอ้ย เยอะไปเวลาหมดเอาพอดีพอดีป๋านี่
เสี้ยววินาทีจากนี้เป็น
ให้มันคุ้มค่าเขาหน่อย มันน้อยไป
น้อยไปอีกแล้ว
เอาไม่ป๋านี่จริงๆเลยเชียว